สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL ครับผม
รถปั่นอยู่ในงานนั่นครับทุกอย่างอยู่ในงานนั่นเบิด
ลงพุ่นบ่บัดนี้
ก็ลงหม่องผมมาเบิ่งอ่ะล่ะ
โอ้โห
คือเอาคันสองคันนี่ออก อันนี้นั่นมื้อนั้นกับป้ากับป้าอาจารย์อยู่เว้ยกำนั้นก็จะมันเนาะซั่นดอก เรามาไถนี่แต่นี่เรามาไถถ่าไม่ญาติรถแล่นยาก
ค่อยอยู่หมู่ไหน
นี่ว่าได้ดิ
ลงก่อนแล้วค่อยรื้อแล้วค่อยย้าย ไม่ต้องถามเลย ลงก่อนแล้วค่อยย้าย เอากุญแจมาให้แน่ เธอสิเก็บบ่นี่
บ่
เออเอาแต่กุญแจมา ติบเขาไปให้แล้วสิมากินต่อจักหน่อย
ไปกินไข่แล้วเด้อหน่วยน่ะ
เออ
คนหัวลากเว้ายาก บ่ว่างานนั่นครับเราก็มันเป็นตลก
รถบัสจอดเทิงบ่
รถบัสจอดอยู่นั่นแหละครับตามคุยกันนั่นน่ะ
เจ้า
มาเบิ่งเทื่อนึงแล้วเด้ มื้อเรียนอยู่บ้านกุดหามน่ะผมมากับพระอาจารย์น่ะมาเบิ่งกับผู้ช่วยติ ไปหาผมมามื้อนั้นน่ะ
ไอ้เรื่องของเรามันแล้วไปแล้วของเรา
ไหน
ของกำนัน
เออ
พัสดี
รถบัสอยู่พี่รถบัสอยู่เทิงโน่น
เวทีหันไปทางไหนหันไปพุ่นบ่
ของนี่อยู่คันแท้คันพุ่นแม่แม่ไร
มันแล้วไปแล้ว
แสดงว่าทางนี้หลังเวทีได้เนาะ
อันนี้หลังครับ
แม่น
โอ้ข่อยจอดนี่แล้วข่อย
ของกำนันเงิน400,000แต่เงิน
มันสิย่างไปกินพุ่นนะครับทั้งคนเบิงแมนทั้งคนเบิงทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งหยัง
เอามาพี่มาลงไกลๆกันเฮา
ลงมาโลดแมคโคร3คันอยู่นี่จอดไว้ถ่ายอยู่นี่
ห่าแดกด่ะ
รถขั้วยายเกียกับมียายนุ่ยยู่ก็ขึ้น
แมนเพิ่นมีวัตถุแนวประจัน
บ่ครัว
บ่ติดดอกการขั้วใส่ขั้วตั้งใส่สะดอก
ไม่ครัวบอกว่า ตรงนั้นยกลงก่อน
เออ
แล้วก็เก็บขึ้นแล้วก็ย้ายมานี่
เออ
เออ
ยกมาแล้วก็ย้ายไปนู่น
เออ
เราต้องย้ายมา3รอบครัวมันถึงจะมาตรฐาน
เอามาอยู่พี่ละมาอยู่น้ำกันอยู่พี่ละ
เออ ยอดเลย
ให้นี่เด็กหน่อยต้องกางเต็นท์เลยเนาะพ่อ
บ่คนต่างยังเต้น
กางให้พุ่นมันบ่เออกางให้พุ่นเฮามานี่
พูดให้นู่น เฮาอยู่ให้นี่เฮา
แม่น
เอาหน้าออกเอา
นี่
แต่ว่าคิดหลายบ่ได้เพราะว่าซุมรถอัน
ถ่ายมาหารถพอการก็ได้พ่อมึง
รถขนรถผู้ข่อยสิอยู่พี่อยู่งานนี้ให้เขา
โอ้
ไปอยู่บ่ได้ไปอยู่ลงพุ่นเด้
เขาต้องยับออกมาอีกคันมา
ของมันยังไรก็อยู่ประมาณนั้น
โอ้โอ้บ่ยากบ่ยาก
เราต้องอยู่ซื้อพุ่น
ซุมนี้ก็สิจอดอยู่ประมาณนี้เพื่อสิเอาของลง
อืม พูด
ต้องย้ายอีกอยู่แล้ว
มุมพุ่นล่ะกู
เออไปมุมพุ่นยังว่าเราไม่ได้อยู่ดอกมุมนี่
โอ้ยมองในผมดีๆแล้ว
เอาลงมาก่อนหมู่เจ้า
ฮะ
เจ้าลงก่อนหมู่
ลงก่อนหมู่ก็ได้บ่ได้ย้านเด้
แกอยู่นำข่อยเด้
อ้าว อ้าว
เออไปซะน่ะ
ขับเองเหรอนะแม่ติ่ง
เอาว่าพวกให้ขับเอง
เด้าให้เบิ่งแน่เด้า เฮ้ยเฮ้ยโอ้
ซ้ำนี่ล่ะ
ส มว่าบ่ค่อยได้เซิงอีหลีเนาะ
มามือละ3เที่ย4เที่ยพุ่นเด้อ
นั่นน่ะเห็น
เดี๋ยว ลูกเหี่ยวหั่นบ่ โอ้ยพอจะหยุดจะย่างก็บ่ไหวแล้ว ครัวครัวครัว พี่บ่ ครัวครัวครัว
สังกะสีบ่สู่นี้เมื่อหรอก
ไปหนัง
เฮ็ดแต่เฮ็ดยากเฮ็ดหยังซั่นเลยโทรเอาคันใหม่
เอา แบบนี้ก็มีติ
นั่งมาแบบนี้ก็มีสิมาแล้วที่พ่อมาจอดเราแล่นหนีขึ้นมาดิ
เอา
เพิ่นเลยโทรหาสังกะสีใหม่
บ่สูงนะมันกว้างโพดบ่เฮ้ยจังได
ล้างเสร็จแล้วไปออกมาคนถ่วง
ขายบัตรแข็งได้แล้วบ่นี่ อย่าว่า ถอยมา โอ้อยู่นี่มีน้ำแข็งขายตัวนี้ โอ้ตอนนี้กำลังเที่ยงก็บ่ายโมงครับ ตอนนี้กำลังเกิดความวุ่นวายกันเกิดขึ้นนะครับ อ้าวคันแรกไปลงไป คันแรกลงไป ให้พุ่น
บอกไว้ห่างกันนะ
ตั้งเวทีน่าจะหายนั้นน่ะ คันหน้าน่ะ หน้าเวที รถประยุทธ์จะจอดแถวนี้ ขนขึ้นมาจอดฝั่งนี้
ครับ ลงแล้วครับไฮหน้าครับเอา
ที่แรกก็มาตั้งนี้มันเปลี่ยนจะไปหัน
ฝนตกสิเป็นยังไงครับ
ฝนตกหน่อยเนาะ <laughs> เลือดขึ้นแล้วครับไปแล้วครับคันแรก เจ้าที่เจ้าทางเตรียมแมคโครไว้เลยครับ
อันนี้กันหนังนี่14ตันกลัวกัน
14 ตันบ่
เอ้ย
เอาผู้บริหารเขาการันตีแล้ว
จริงเอาลงเอาลงครับผมพี่น้องลงไปมันหมดแล้วผมเล่นสีลงน้ำก่อนผมว่าเบาครับ รถผมมีสเก็ต
บึ้บตรงนี้นะ
พี่น้องแค่นี้ลงไปได้ก็เฮาก็ลงไป
เออคันนี้ลงได้ผมก็ลงได้ที่กันครับ
เออ
เอาไปไปให้มันห่อนมองคนน่ะเอาเพื่อนเอาเดินไหนเอาไป
เนี่ยเอาเพิ่นเอาเดินนี่มันติด เพิ่นเอา
ที่คนมิกน้ำเนินดูว่าผมมองมิกอะมองตั้งมิกอะ เนี่ยอยู่คันแรกอะ ไปไป คันแรกเนี่ยคันที่สองกันดิเนี่ยเนี่ยคันที่สามเนี่ยเนี่ยมาเนี่ยเนี่ย คันที่สี่ผมลงคันที่ห้าแล้วเอาไปไปไปแกงเอาไป
โอ้พี่น้องก็มาจอบเบิ่งหลายคักพุ่นน่ะ
เออจอบ
ฮะ สวัสดีครับ พุ่น พี่น้องมันก็มาจอบเบิ่งพุ่น
เพิ่นก็อยากให้มัน
อยากให้มันกว้างๆมวนๆงามๆเนาะ เอา
พัชรีลงพุ่นแต่ว่ามันไกล
บ่ไกลวัดมันเฮ็ดบุญยาก
ไกลวัดบ้านนี้ก็ เพิ่นก็แต่งออกบ่ขึ้นลำก็บ่
เออ เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง เอา
น้ำกว้างๆไปเบียดมันเอาที่หน้าห้องดิ ให้หน้ากว้างมันหน่อยไม่แง่เขาอ่ะ
ผู้ใดสิเข้า
ไม่เขา
สัตว์เอ้ย สนามกว้างๆมันใหญ่หาแมงบ่ โอ้ยมองจอดปานนันติ
จอดผู้ละไงละไงโลด
พยุทธ์ที่จอดหนีแล้วมา ย้ายไปไสสิย้ายไปไส
ยับไปอยู่ที่พ่อย่านสายไฟบ่ถึง
ยับไปไส เอาคือบ่ยับมาซั่น
จะมาเบิ่งว่ารถพอหยุดรถลั่งมันสิจอด
เพิ่นสิจอดนี่ เออข้างแท้ๆน่ะยับมากลางๆก็ได้ เนี่ยมองนั่นน่ะ เออ ไป กินข้าว
จากรถเฮียไล่ก็ได้
บอกเดี๋ยวขอสิเลื่อนออก
รถทั่ว
นี่แม่มองหันทำไม เนี่ยมองหญ้าตายน่ะ เออหญ้าหลายๆน่ะแถวนั้นล่ะ ลงตรงนั้นก่อน ลงของตรงนั้นก่อน แล้วก็เก็บขึ้นแล้วก็ย้ายมานี่ โอ้ จ่ายหนี้หรือยัง400น่ะ โอ้ เอา เดี๋ยว เก๊ก บ่เป็นหนี้ไผเพราะหาคือได้ยินข่าวว่าลักเงินเขาอยู่ จักแล้วเขาว่าเงินหาย <laughs> อย่าไปหาลักเอา120นึงมาเอาน้ำข่อยนี่ อย่าไปหาลักเงินบ่ดี นี่กิ๊กพอดีนี่ โอเคแล้วครับ
บ่รักไผมันสิรักเพิ่นว่าปัดพวก
โอ้ย
ว่า
อ่ะ
บ่ได้จกเนาะบ่ค่อยจกซ้ำ
พอ เนี่ยพอดีเลยนี่
พวกเธอสิอยู่ไสคือบ่ตั้งอยู่เตียง เตียงแล้ว เตียงนี่นะ
ก็พอดีเอียงใส่กันเลย
ต่อไป
ขอบคุณครับ
ห้ามเด้งห้ามเต้าใส่กันแรงๆ